สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่องต้นกล้ากันอีกแล้วนะวันนี้ผมก็ได้ไป อ่า สร้างรหัสใหม่มา ก็ มาเล่นด่าน อ่า วันเพลียนะ วันเพลียก็ไปหาเล่นกันได้นะ แล้วผมก็ที่จริงที่จริงผมก็ได้เล่นไปแล้วแต่ว่า มา อยากมาเล่นใหม่ ที่ที่เล่นไปแล้วนั้นเวลตันแล้วนะ แล้วมาก็เลยอยากมาเล่นใหม่ อ่ะ เพื่อนมาตีเรา แถมยัง อี เอ็กซ์ พี คูณยี่สิบด้วยนะ เห็นในภาพหน้าปก โคตรเท่ ที่จริงนะที่ผมเล่นไปแล้วมันก็ตันแล้วนะ นี่เห็นไหม อี เอ็กซ์ พี คูณยี่สิบ เป็นร้อยเลย ผมก็ใกล้ตายแล้ว อุ้ยกดผิดกดผิด ย้ายมาไว้ตรงนั้นสิ นี่ ก็บวกเลยนะอยากบวกอะไรก็บวกไป ผมก็ไม่ว่า มันเดียวจอด ฟาร์มแค่บอสเวลก็ร้อยแล้วไปเกาะทะเลทรายกัน ผมก็เพิ่งไปสร้างงานใหม่มา ก็ อยากมา เล่นในดูใหม่นะ เพราะว่า มันมันมันเบื่อนะ ไม่อยากพอเวลตันเร็วมันไม่รู้จะทำอะไรดี นี้ save ใช่ไหม ใช่แล้ว save ต่อยมันไปเลยนะ แล้วเวลก็จะอัพแบบรัวๆนี่แป๊บแป๊บเดียวก็ร้อยแล้ว ผมผมก็เพิ่งไปสร้างมาเมื่อตะกี้เองรหัสใหม่ นี่ก็ฟาร์มไปเลยนะ นี่เห็นไหมเวลสองร้อยแล้ว อย่างง่าย ที่จริงผมก็ต้องไปฟาร์มที่เกาะ อ่า นี่ไม่ไม่ต้องไปฟาร์มแล้วเกาะนี้ ไปฟาร์มเกาะอื่นต่อ นี่ ก็นั่นไงเกาะเกาะที่ผมกำลังไป เห็นไหมฟาร์มแป๊บเดียว ไม่มีอะไรเยอะ แค่ ฟาร์มฟาร์มฟาร์มไป เดี๋ยวก็ถ้าตังหนึ่งล้านก็ค่อยไปสุ่มผล นี่เห็นไหม ร้อยยี่สิบ เดี๋ยวเดี๋ยวอัพไอก้าสเต็ป ให้วิวเยอะๆ เดี๋ยวไปฟาร์มเกาะท้องฟ้า แต่ก่อนอื่นขออู้เจ็ดร้อยแล้วเจ็ดร้อยแป๊บเดียว ผมก็ ยังไม่มีผลผมก็อัพไป แบบนี้นะ ไป ไปเกาะลอยฟ้ากันเลย นี่ แป๊บเดียวเวลสองร้อยเล่นอย่างง่ายเกมนี้ อันนี้เขาก็เพิ่งไปอัปเดตมาใหม่ ที่เวลตอนนั้นผมก็เล่นวันเดียวนะ ไม่ไม่ได้ขี้ขี้โม้อะไร แต่ว่าเกาะลอยฟ้าหายไปไหนแล้ว ขอ เดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนที่ไปเกาะลอยฟ้าก่อนนะ นี่ทุกคนก็มาถึงแล้วนะ ก็ไปฟาร์มเลย นี่ ต่อยไปไม่กี่ทีก็ มา เดี๋ยวก็จะเป็น อี พี อี พี ไปนะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี หนึ่งก่อน ไปนอนเฉย เฮ้ย เก้าสิบเก้า ฟาร์มไปก่อนนะ ไม่ไม่อยากจะ save เพราะเดี๋ยวเวลมันก็อัพเอง มันอัพอย่างง่ายเวล ไม่ต้องกลัวที่จะอัพยากเพราะ อี เอ็กซ์ พี คูณยี่สิบ อัพอย่างง่าย ผมวันเดียวก็ เวลตันและเวลตันก็หมื่นหนึ่งนะ มี อี เอ็กซ์ พี คูณยี่สิบนี่โคตรง่าย ตามหน้า อ่า หน้าหน้าปกของเกม เกมวันเพีย เกมนี้โคตรโคตร เล่นอย่างง่ายเลยอ่ะ ก็ ฟาร์มไปฟาร์มมามัน นี่ก็บอสมันนะ ร้อยห้าสิบยังยังไม่ถึงเรื่องยังไม่ถึง นี่ก็มาต่อยมันเลยนะ ต่อยให้เวลอัพไป นี่ ก็ เวลก็ใกล้ สี่ร้อยห้าสิบแล้ว แป๊บเดียวก็สี่ร้อยห้าสิบนะ เล่นวันเดียวก็ตันแล้วแต่ว่าผมจะแบ่งเป็น อี พี ไปนะ นี่ ขอไปฟาร์มบอส นี่ เวลขึ้นรัวๆจังหวะนี้ เดี๋ยวจะ ไอ้ค่าสเต็ปนี้ถึง เอ่อ เวลอัพแบบรัวๆจังหวะนี้ แค่บอสเวลก็อัพแล้วอ่ะ อย่างง่าย เวลอัพรัวๆจังหวะนี้ นี่ ก็ต่อยไปเรื่อยๆเลยนะ ถ้า คุณผู้ชมจะฟาร์มยังไงก็ฟาร์มไปนะผมจะฟาร์มแต่บอสแบบนี้ นี่ให้ถึงสองพันเลย ดูหน้ามันดิ ทนไม่ไหวแล้วอัพไปเลย เอาหนึ่งร้อยก่อนดีกว่า เวลก็อัพแบบโอ้โห เออเพื่อนเพื่อนเพื่อน นายทำเรานะ บอสนายก็เกิดช้าเกิดเห็นไหมเวลพันแล้ว อย่างง่าย แล้วมันก็จะอัพรัวๆด้วยจังหวะนี้ไม่หยุดไม่หย่อน เออลืมไปไปฟาร์มเกาะ อื่นได้แล้ว นั่นไง นี่นี่นี่กดนี้กดนี้ ยัง ยังไม่หยุดอันนี้ นี่ก็เวลพันแล้วก็มาฟาร์มเกาะนี้กันได้นะ อุ้ย โอ้ เห็นไหมแป๊บเดียวก็พันแล้ว โอ้ ยังไปไม่ได้เลย อืมโอ้ ตกน้ำจังหวะนี้ตกน้ำ ราชาเกลือ ไปกันเลย ดูดี หน้ามัน เฮ้ ปล่อยมันไปเลย นี่ ส่งไป เอิม พูดอะไรส่งเฉยพูดส่ง นี่ก็ฆ่าไปเลยนะ ถ้าร้อยอ่ะไม่ใช่ร้อย พูดผิดถ้า พัน พันห้าแล้วก็ไป ฟาร์มที่ เกาะไหนแล้ววะ เกาะไหนแล้วไม่รู้ ผมต้องเลิกพันให้ได้ เดี๋ยวเรา จะมาฟาร์ม จนถึงเวล สองพันแล้วเราก็จะ ไม่เอาดีกว่า อ่า จนถึงพันห้า ถ้าเวลพันห้าแล้วก็จะ อ่าขอปิดคลิปถ้าเวลพันห้าแล้วนะ เดี๋ยว คลิปมันจะยาวเกิน ตังหนึ่งล้านไปสุ่มผลได้แล้ว แต่ว่าขี้เกียจเอาห้าห้าพันแล้ว เดี๋ยวขอ ไป ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ นายมากวนอะไรเราหืมหืมหืม หืมหืมหืม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย เย้